อุ้ยอุ้ยใช่ไหมวะ อุ้ย
อะไรเจ๊
จระเข้ โอ้ยจระเข้จริงๆเฮ้ย
เจ๊ผู้ใหญ่เจ๊ผู้ใหญ่เจ๊ผู้ใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ให้ไปเรียกก่อนให้ไปเรียกก่อน
ถ่ายไลฟ์สดไหม ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายไว้
ไล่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 สดสูงสูงสูง
จ้า ขนาดนี้นะคะเห็นแล้วค่ะใครจะมองเป็นอีตัวเฮียไม่ใช่หรอกค่ะไม่ใช่เฮีย
ไม่ใช่ตัวเฮียค่ะ
ไม่ใช่เฮียค่ะตอนนี้นะคะ
พ่อเฮียแม่เฮียเลย
ตอนนี้นะคะ
ใหญ่มาก
ตอนนี้นะคะอยู่กับ โอ้
มันไม่กระพริบตาด้วยเยี่ยตัวจริงซูม
แกมาแล้วแกมาแล้ว
ซูมเลย
ต้องการคนช่วยด่วนค่ะ นี่เลยค่ะโหใครมั่งไม่กลัวหาปลาอยู่
เหมือนไหม
อุ้ยอุ้ยใช่ไหมวะ อุ้ย
อะไรเจ๊
จระเข้ โอ้ยจระเข้จริงๆเฮ้ย
เจ๊ผู้ใหญ่เจ๊ผู้ใหญ่เจ๊ผู้ใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ให้ไปเรียกก่อนให้ไปเรียกก่อน
ถ่ายไลฟ์สดไหม ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายไว้
ไล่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 สดไล่
ไลฟ์ไม่เป็นไลฟ์ยังไง
เจ๊ผู้ใหญ่มีเบอร์ผู้ใหญ่
ไม่มีพี่ไปเบอร์ผู้ใหญ่เบอร์ใครวะ
ไม่มี เบอร์พี่แตนเบอร์พี่แตนวางก่อนวางก่อน
เบอร์ใครเบอร์ใคร
เบอร์พี่แตนโทรหาพี่แตนเจ๊ผู้ใหญ่เร็วเร็วเร็ว
โหใครมั่งไม่กลัวหาปลาอยู่
เหมือนไหม
มันเหมือนนะมันมากับน้ำพอดีแล้วหน้าน้ำพอดีอ่ะ
ขออภัยจริงนะ มันกลัวจริงคือมันเหมือนจริงอะ แล้วก็ไม่รู้อะเนาะ
ขอบคุณมากเลยลูกบ้านนะคะ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะขออภัยผู้ใหญ่ด้วย
ขอบคุณค่ะ ช็อกค่ะช็อกมีช็อก
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน
อุ้ยอุ้ยใช่ไหมวะ อุ้ย
อะไรเจ๊
จระเข้ โอ้ยจระเข้จริงๆเฮ้ย
เจ๊ผู้ใหญ่เจ๊ผู้ใหญ่เจ๊ผู้ใหญ่
ใช่ใช่ใช่
ให้ไปเรียกก่อนให้ไปเรียกก่อน
ถ่ายไลฟ์สดไหม ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายไว้
ไล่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 สดไล่
ไลฟ์ไม่เป็นไลฟ์ยังไง
เจ๊ผู้ใหญ่มีเบอร์ผู้ใหญ่
ไม่มีพี่ไปเบอร์ผู้ใหญ่เบอร์ใครวะ
ไม่มี เบอร์พี่แตนเบอร์พี่แตนวางก่อนวางก่อน
เบอร์ใครเบอร์ใคร
เบอร์พี่แตนโทรหาพี่แตนเจ๊ผู้ใหญ่เร็วเร็วเร็ว สูงสูงสูง
จ้า ขนาดนี้นะคะเห็นแล้วค่ะใครจะมองเป็นอีตัวเฮียไม่ใช่หรอกค่ะไม่ใช่เฮีย
ไม่ใช่ตัวเฮียค่ะ
ไม่ใช่เฮียค่ะตอนนี้นะคะ
พ่อเฮียแม่เฮียเลย
ตอนนี้นะคะ
ใหญ่มาก
ตอนนี้นะคะอยู่กับ โอ้
มันไม่กระพริบตาด้วยเยี่ยตัวจริงซูม
แกมาแล้วแกมาแล้ว
ซูมเลย
ต้องการคนช่วยด่วนค่ะ นี่เลยค่ะโหใครมั่งไม่กลัวหาปลาอยู่
เหมือนไหม
มันเหมือนนะมันมากับน้ำพอดีแล้วหน้าน้ำพอดีอ่ะ
ขออภัยจริงนะ มันกลัวจริงคือมันเหมือนจริงอะ แล้วก็ไม่รู้อะเนาะ
ขอบคุณมากเลยลูกบ้านนะคะ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะขอ
ขอบคุณค่ะ